สร้างความฮือฮาและทำเอาแฟนคลับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ต้องตกอกตกใจกันทั่วหน้า เมื่อเพจข่าวชื่อดังบนโซเชียลได้โพสต์ข้อความในลักษณะด่วนว่า ด่วน ผู้การแจ้พลตำรวจตรีชัชปันธการ คล้ายคลึง ผู้บังคับการตำรวจสืบสวน สอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 3 ผบกสท3 ตำรวจไซเบอร์บชสท เตรียมเดินทางไปพบผู้ใหญ่บ้านบิ๊กฟินแลนด์พรุ่งนี้เช้า ไปเรื่องคดี ไปจ้างนักร้องทิติวุฒิวารุณ งานร้องเพลงให้นายตำรวจระดับบิ๊กฟัง พิจารณาหน่อยเด้อ เพียงไม่กี่นาทีหลังโพสต์นี้เผยแพร่ออกไป กระแสในโลกออนไลน์ก็ปะทุทันที หลายคนที่ติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ต่างเข้าใจว่าอาจจะมีเรื่องทางกฎหมายหรือคดีสำคัญเกิดขึ้น โดยเฉพาะเมื่อมีการกล่าวถึงตำรวจไซเบอร์และผู้การแจ้ ที่เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงในสายงานสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี แต่ทันทีที่อ่านต่อไปจนถึงบรรทัดสุดท้าย ก็ทำให้หลายคนถอนหายใจด้วยความโล่งอก เพราะเนื้อหาที่แท้จริงกลับกลายเป็นเรื่องดีและน่าภูมิใจ เมื่อพบว่าผู้การแจ้ไม่ได้เดินทางไปเพื่อสอบสวนหรือเกี่ยวข้องกับคดีใดๆ แต่เป็นการเดินทางในฐานะแฟนคลับหรือผู้สนใจในความสามารถด้านดนตรีของผู้ใหญ่บ้านบิ๊ก เพื่อจ้างให้ร้องเพลงในงานส่วนตัว ที่คาดว่าน่าจะเป็นงานภายในของนายตำรวจระดับสูง แฟนคลับต่างก็พากันแสดงความรู้สึกหลากหลาย ทั้งตกใจและตื่นเต้นในเวลาเดียวกัน มีผู้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า เป็นเรื่องที่น่ายินดีอีกเรื่อง ถ่ายว่า ภรรยาท่านเป็น FC Boss Big อีอี ดีใจอากี้ ตกใจด้วย คิดว่าเรื่องคดีอะไรสักอย่าง แฮ่ๆ เรื่องจริงเหรอกี้ มันเรื่อมากเลยนะ ซึ่งเพจต้นทางก็ตอบยืนยันอย่างชัดเจนว่า จริงจ้า ตกกะใจหมดเลย อ่านบรรทัดแรก แต่กะโล่งใจบรรทัดสุดท้าย งานนี้ก็ไม่ธรรมดานะกี้ ระดับบิ๊กเจอบิ๊ก แม้จะเป็นเหตุการณ์เล็กๆ แต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์สำคัญ ที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถด้านเสียงร้อง และบุคลิกที่น่าชื่นชมของ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ จนไปเข้าตานายตำรวจระดับสูง ซึ่งน้อยคนนักจะได้รับโอกาสเช่นนี้ นอกจากนี้ยังมีแฟนคลับจำนวนมากที่แสดงความภาคภูมิใจในตัวผู้ใหญ่บ้าน ว่าจากจุดเริ่มต้นเล็กๆ บนโลกออนไลน์ วันนี้เขากำลังเดินเข้าไปสู่เส้นทางใหม่ๆ ที่เต็มไปด้วยการยอมรับในวงกว้าง แม้จะเริ่มต้นด้วยความตกใจ แต่สุดท้ายก็จบลงด้วยรอยยิ้ม และความภูมิใจอีกครั้งสำหรับแฟนคลับของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ที่ได้เห็นศิลปินในดวงใจได้รับโอกาสดีๆ จากบุคคลสำคัญระดับประเทศ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ติดตาม และส่งกำลังใจให้มาโดยตลอด ความรักของทุกคนคือพลังสำคัญที่ผลักดันให้ผู้ใหญ่บ้านก้าวต่อไป ด้วยความมั่นใจในทุกเวที ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ขอให้ข่าวดีแบบนี้เกิดขึ้นอีกเรื่อยๆ และเราจะยินดีไปพร้อมกัน